หลักการพัฒนาเมืองด้วยวิธีการจัดรูปที่ดิน ทำเลดีแต่พัฒนาไม่ได้
<sighs> โธ่ นี่หรือที่ดินที่คุณปู่ให้พิมพ์เป็นมรดก อยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้ ทางเข้าก็ไม่มี แถมมีแต่ต้นไม้รกๆ อ่ะ มีคนอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ คุณลุงอยู่แถวนี้หรือคะ
อ้าวมาหาใครหรือหนู
เปล่าค่ะ พอดีหนูได้ที่ดินตรงนี้เป็นมรดก เลยแวะมาดู แต่ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้เลย
อ๋อ ที่จริงแถวนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนสายหลักกับรถไฟฟ้านะ แต่ดันไม่มีถนนตัดผ่าน เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน คนแก่อย่างลุงเจ็บไข้ได้ป่วย รถพยาบาลก็มาไม่ได้ ถ้าเกิดไฟไหม้ รถดับเพลิงก็เข้าไม่ถึง แถมเวลาฝนตกหนักน้ำท่วมขังลำบากแท้ๆ
โห แบบนี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ขายก็คงไม่ได้ราคาเลย
ใช่ พัฒนาอะไรไม่ได้เลย เมื่อเร็วๆนี้มีเจ้าหน้าที่ของกทมมาสำรวจ เห็นว่าจะเข้ามาพัฒนาด้วยการจัดรูปที่ดินอะไรเนี่ยแหละ ถ้าสนใจไปฟังด้วยกันไหมล่ะ เขาว่าที่ดินของพวกเราเข้าลักษณะที่จะจัดรูปที่ดินได้ และเขาอยากฟังความเห็นของเจ้าของที่ดินด้วยนะ
โอ้ การจัดรูปที่ดินน่าสนใจนะคะ
สวัสดีครับ เนื่องจากกทมได้รับทราบปัญหา และมองเห็นศักยภาพของที่ดินบริเวณนี้ จึงเชิญเจ้าของที่ดินทุกท่านมาประชุมหารือ เพื่อแก้ไขปัญหากันในวันนี้ ด้วยวิธีการจัดรูปที่ดินครับ
การจัดรูปที่ดินคืออะไรเหรอคะ
การจัดรูปที่ดินคือเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเมืองรูปแบบหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดการพัฒนาตามกรอบผังเมืองรวมกรุงเทพมหานคร เพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยใช้แนวทางการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากร ผ่านการมีส่วนร่วมของเจ้าของที่ดินทุกรายที่ต้องการพัฒนาที่ดินของตน รวมถึงการรับผลประโยชน์และภาระค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานร่วมกันอย่างเป็นธรรมอีกด้วย
ว้าว เพิ่งรู้ว่ามีอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs> ใช่ครับ วิธีการจัดรูปที่ดินได้นำมาใช้เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่เมืองและชานเมืองที่ยังไม่สมบูรณ์ เช่นถนน ระบบประปา ระบบไฟฟ้า ระบบระบายน้ำ และแก้ไขปัญหาที่ดินตาบอด อ๋อ ที่ดินตาบอดได้ด้วยหรือพ่อหนุ่ม <laughs> หมายถึงที่ดินที่ไม่มีทางเข้าออก ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยยานพาหนะ หรือการเข้าถึงไปยังที่ดินนั้นๆ ทำได้ยากลำบาก อาจต้องผ่านที่ดินของผู้อื่น เนื่องจากที่ดินดังกล่าวไม่มีทางเชื่อมต่อกับถนนสาธารณะโดยตรง ซึ่งทำให้การใช้ประโยชน์จากที่ดินนั้นๆ เป็นไปได้ยากครับลุงเทือง
แล้วใครเป็นผู้ดำเนินการจัดรูปที่ดินคะ
ผู้ที่สามารถดำเนินโครงการจัดรูปที่ดินอยู่ในรูปแบบของรัฐกับรัฐ รัฐกับเอกชน และเอกชนกับเอกชน ในรูปแบบสมาคมตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพรบจัดรูปที่ดินครับ เออ แล้วที่ดินของเราจะจัดรูปได้จริงหรือพ่อหนุ่ม ได้สิครับ พื้นที่ที่จัดรูปที่ดินได้มีลักษณะดังนี้ เป็นชุมชนที่ประสบปัญหาสภาพแวดล้อมไม่ดี เป็นพื้นที่ตาบอด หรือพื้นที่ว่าง เป็นพื้นที่ที่จะพัฒนาเป็นเมืองหรือชุมชนใหม่ และอยู่ในโครงการพัฒนาเมืองขนาดใหญ่ครับ
อืมอืมเข้าใจละ เพราะอย่างนี้คุณเอ็มถึงบอกว่าที่ดินของเราเข้าเกณฑ์หรือเหมาะกับการจัดรูปที่ดินนั่นเอง
แล้วโครงการจัดรูปที่ดินจะส่งผลกระทบกับที่ดินของลุงยังไงบ้าง ไม่ต้องกังวลนะครับ การจัดรูปที่ดินมีหัวใจสำคัญสองส่วน คือการปันส่วนที่ดิน และการจัดรูปที่ดินแปลงใหม่ ซึ่งต้องคำนึงถึงหลักความเสมอภาค คงไว้ซึ่งกรรมสิทธิ์และผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ทีมงานจึงมีการสำรวจความเห็น และทำงานใกล้ชิดกับชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านกับลุงเทือง มั่นใจว่ายังได้พื้นที่ที่เหมาะสมครับ
ที่ว่ามาก็ฟังดูดีนะคะ แต่พิมพ์ยังไม่มั่นใจว่าที่ดินแปลงนั้นจะพัฒนาได้จริง
ถ้าอย่างนั้นผมขอยกตัวอย่างโครงการจัดรูปที่ดินในกทมที่ประสบความสำเร็จให้ฟังนะครับ นั่นก็คือโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณสวนหลวงรเก้าซึ่งเคยเป็นพื้นที่รกร้างในเมืองแต่ไม่สามารถพัฒนาได้ ซึ่งไม่ต่างกับบริเวณนี้ครับ ประโยชน์ที่ได้รับหลังจากดำเนินโครงการได้แก่ที่ดินถูกพัฒนาและมีมูลค่าสูงขึ้น ที่ดินทุกแปลงติดถนน มีทางเข้าออก มีระบบโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ไฟฟ้า ประปา แปลงที่ดินสวยงามเป็นระเบียบ และมีสภาพแวดล้อมที่ดีครับ
ว้าว อยากเห็นการพัฒนาเร็วๆจัง
<laughs> นั่นสิ มาร่วมกันพัฒนาเมืองด้วยวิธีการจัดรูปที่ดินกันนะครับ